ฮัลโหล สบายดีหมดทุกคนที่เข้ามาเบิ่งอยู่ตอนนี้เนาะ หลังจากเฮามาบ่ได้มาเปิดคลิปโดนๆ เพราะว่าบ่สบายเนาะทุกคน เนื่องจากว่าเฮาบ่สบายหลายมื้อเติบ หาก็ได้มื้อนี้ 5 วันแล้วทุกคน <laughs> 5 วันแล้วบ่สบาย เป็นหวัดเจ็บคอ เป็นไข้เนาะ แล้วก็มื้อนี้คือออกมาเมืองเนาะทุกคน ออกมาเมือง ตอนนี้คือเฮาอยู่จุดใจกลางเมือง เมืองสิงห์ หลวงน้ำทาเฮาเนาะ ตอนนี้คืออันนี้เขาจะเอิ้นว่าหลักเมืองเมืองสิงห์เนาะทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนมาชมกัน มื้อนี้จุดประสงค์มื้อนี้ก็คือ พาน้องใภ้กับน้องชายมาถ่ายรูปเวดดิ้งเนาะ <laughs> คือเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งเนาะทุกคน แบ บว่าครอบครัวเฮาสิได้เพิ่มสมาชิกคนหนึ่งคือน้องใภ้เนาะ และมื้อนี้คือพาน้องชายกับน้องใภ้มาถ่ายรูปเวดดิ้งใกล้ๆกับหลักเมืองนี้ เฮาก็เลยมาหลิ้นอยู่หลักเมืองนี่เนาะ นี่ฮ้านถ่ายเวดดิ้งก็ฮ้านแถวสีขาวนี่ ฮ้านนี้เนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งการถ่ายรูปหรือว่าการแต่งกายชุดชนเผ่าของอาข่าเนาะ มื้อนี้ ตอนนี้ก็คือสิพาทุกคนเบิ่งอยู่นี่ก่อน <laughs> พาชมอยู่นี่ก่อน หลักเมืองเมืองสิงห์เนาะ สิพาหลิ้นก่อน หลักเมืองเมืองสิงห์เขาเจ้ามาตั้งแบบให้ผู้คนหั้นแบบว่ามาเยี่ยมมาชมเบิ่งวัฒนธรรมของเผ่า หรือว่าวัฒนธรรมอยู่ภายในเมืองสิงห์นี้เนาะทุกคน มันจะมีหลายๆเผ่าอยู่ในนี้เนาะ แล้วก็เขาเจ้าก็ได้ปั้นรูปภาพแม่นหยังแต่ละเผ่าอยู่ในเมืองสิงห์ อยู่ภายในเมืองสิงห์หั้นเนาะ ปั้นไว้อยู่นี่แล้วก็ตั้งไว้อยู่นี่เนาะทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนชมกัน มาเบิ่งรูปปั้นแต่ละชนเผ่ากันเนาะ อันนี้คือเผ่าไทดำ หรือว่าไตดำเนาะทุกคน รูปปั้นเนาะ แล้วก็นี่คือเผ่าผู้น้อย รูปปั้นเนาะ นี่ แบบว่าเขาเจ้ามาปั้นแบบเผ่าใหญ่ที่อยู่ในเมืองสิงห์นี่เนาะ แบบว่าเผ่าย่อยๆ เขาเจ้าก็บ่มาปั้น แต่ว่าเผ่าที่อยู่ในเมืองสิงห์ส่วนหลายเป็นเผ่าใหญ่ เผ่าใดหลายกว่า เขาเจ้ามาปั้นอยู่นี่แล้วก็มาตั้งเนาะ เดี๋ยวสิพาชมอีก อันนี้ได้แล้วสองเผ่า นี่บรรยากาศยามแลง และอันนี้คือชุดชนเผ่ากะมุ หรือว่าลาวเทิงเนาะทุกคน เขาเจ้าเอิ้น และนี่คือชุดชนเผ่า เผ่าม้ง หรือว่าลาวสูงนั่นเอง ຄືໂຕະຕັ່ງທີ່ແບບໃຫ້ເຂົານັ່ງຫຼິ້ນເນາະທຸກຄົນ ນັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ແຖວນີ້. ແລ້ວກໍອັນນີ້ຄືຂອງຫຼິ້ນ ຫຼືວ່າຂອງຫຼິ້ນຂອງເດັກນ້ອຍ ຂີ່ຢູ່ນີ້ ປະມານນີ້ນະ. ກວ້າງ ກວ້າງຫຼາຍ ມັນກໍກວ້າງເນາະ ປະມານໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ. <laughs> ເຂົາເຈົ້າຈະຕັ້ງຮູບປັ້ນແຕ່ລະແຈ ແຕ່ລະແຈເປັນສີ່ແຈເນາະທຸກຄົນ ເຂົາເຈົ້າຕັ້ງໄວ້ເປັນສີ່ແຈ. ຕອນນີ້ຄື <laughs> ແບບວ່າສຽງປ່ຽນ ເພາະວ່າເຮົາເປັນຫວັດ ແລ້ວກໍເຈັບຄໍແດ່ນະທຸກຄົນ ສຽງມັນແບບ <laughs> ປ່ຽນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ນີ້ຄືຊຸດເຜົ່າຢາວເນາະທຸກຄົນ ເຜົ່າຢາວທີ່ອາໄສຢູ່ໃນເມືອງສິງນີ້. ແລ້ວກໍອັນນີ້ຄືຊຸດຊົນເຜົ່າອາຄາ ເປັນຊົນເຜົ່າຂອງຂ້ອຍເອງເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ຈະມີປະດັບ ເຄື່ອງປະດັບແບບນີ້ ເປັນຮູບປັ້ນເນາະທຸກຄົນ. ມັນຈະມີຫຼາຍໆເຜົ່າທີ່ອາໄສຢູ່ໃນເມືອງສິງ ເຂົາເຈົ້າຈະປັ້ນຮູບພາບແບບນີ້ໄວ້ຢູ່ໃນຫຼັກເມືອງນີ້ເນາະ. ນີ້ຊິປະມານນີ້ ແລ້ວກໍຍັງມີອີກແຈໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ເຮົາຖ່າຍແລ້ວແຈນັ້ນ ແລ້ວກໍແຈນັ້ນ ແລ້ວກໍແຈນີ້ ຍັງມີອີກແຈໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ. ດຽວຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງກັນ ຍ່າງເລາະໄປກ່ອນ. ນີ້ທຸກຄົນ ຮູບປັ້ນ ແລະອັນນີ້ຄືເຜົ່າໄທເໜືອ ຫຼືວ່າໄຕເໜືອເນາະທຸກຄົນ. ໄຕເໜືອກໍມີເດີ ຢູ່ເມືອງສິງນະ. ແລະນີ້ຄືຮູບປັ້ນສຸດທ້າຍຄືໄທລືເນາະທຸກຄົນ ຫຼືວ່າໄຕລື ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນໄທລື. ນີ້ມີຫຼາຍຊົນເຜົ່າເນາະ ແລ້ວກໍເຂົາເຈົ້າກໍຈະປັ້ນຮູບຫຼາຍຊົນເຜົ່າມາຄືກັນເນາະ ທີ່ອາໄສຢູ່ໃນເມືອງສິງນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ຫຼາຍໆຊົນເຜົ່າທີ່ຂ້ອຍໄດ້ຖ່າຍໄປນັ້ນເນາະ ລ້ວນແຕ່ແມ່ນອາໄສຢູ່ໃນເມືອງສິງນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ແລະອີກອັນໜຶ່ງກໍຄື ປະຊາຊົນ ຫຼືວ່າປະຊາກອນທີ່ ຫຼືວ່າໄລ່ເປັນໝູ່ບ້ານກໍໄດ້ ທີ່ອາໄສຢູ່ໃນເມືອງສິງນີ້ ມັນຈະມີຊົນເຜົ່າລືກັບຊົນເຜົ່າອາຄາຫຼາຍກວ່າຊົນເຜົ່າອື່ນໆເນາະທຸກຄົນ. ອາຄາອາດຈະຫຼາຍກວ່າຊົນເຜົ່າລືໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຜົ່າອື່ນໆກໍຄືແບບຢູ່ແບບບໍ່ຫຼາຍ ເປັນຍ່ອຍເປັນຍ່ອຍໄປ ຄືຜູ້ນ້ອຍ ແລ້ວກໍກຶມຸຈັ່ງນີ້ບໍ່ຫຼາຍເນາະທຸກຄົນ ມີແຕ່ຊົນເຜົ່າອາຄາຫຼາຍໆ ແລ້ວກໍລືກໍຫຼາຍເນາະ ເກືອບວ່າເທົ່າໆກັນຫັ້ນແຫຼະ ຢູ່ໃນເມືອງສິງນະ ພາຍໃນເມືອງສິງນະ. ຖ້າຜູ້ໃດທີ່ບໍ່ເຄີຍມາເມືອງສິງກໍລອງມາເບິ່ງໄດ້ເນາະ ເມືອງສິງເປັນໜ້າ ແບບວ່າເປັນຕາທ່ຽວໄດ໋ທຸກຄົນ ໜ້າທ່ຽວເນາະ.
มีแต่ว่าเฮาบ่ค่อยมีเวลาออกนอกเท่านั้นเนาะ ส่วนหลายก็จะถ่ายอยู่ในสวน อยู่ในเฮือนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็คือเป็นโอกาสดีที่ได้พาน้องชายแล้วก็น้องใภ้มาถ่ายรูป แล้วก็มีน้า แล้วก็มีน้องๆนำเนาะ แล้วก็เขาเจ้ายังกำลังแต่งตัวถ่ายรูปเนาะ มาแต่เช้าๆทุกคน แต่ว่า <laughs> มื้อกี้นะแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาให้น้องใภ้ แล้วก็ไปแบบว่าถ่ายรูปแม่นหยังเนาะทุกคน แต่ว่ายังบ่แล้วเทื่อ เทื่อนี้มาต่อฮอบที่สอง ก็คือมาแต่งเป็นชุดชนเผ่าอาข่า แล้วก็ถ่ายรูปเนาะทุกคน มื้อกี้แม่นแบบว่าเฮาจะมาถ่ายแบบสองชนเผ่านะ เฮาเป็นคนลาวเนาะ แต่แบบว่าต้องได้แต่งเป็นลาวๆ แล้วก็ถ่ายเทื่อนึง แล้วก็หลังจากถ่ายสำเร็จแล้ว แล้วก็เฮาจะมาถ่ายเป็นชนเผ่าอาข่า แต่งเป็นชุดชนเผ่าอาข่า แล้วก็มาถ่ายอีกเทื่อนึง เป็นสองเทื่อเนาะทุกคน ก็เลยนานแล้วเนาะ เพราะว่าอันนั้นนะ ได้แต่งหน้าแด่ แล้วก็ใส่หมวกใส่ชุดแม่นหยังของชนเผ่าอาข่ามันยากเนาะทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนไปชมกัน ตอนนี้ก็คือเฮามาย่างหลิ้นอยู่แถวนี้ก่อน <laughs> โอเค เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งนำกันเลย แล้วก็อ้ายเอื้อยน้อง หรือว่าหมู่เพื่อน แล้วก็พ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนที่เบิ่งอยู่ตอนนี้เนาะ FC ทั้งหลาย ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าผู้ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาร่วมได้เนาะทุกคน เฮาสิจัดงานในวันที่ 24 เดือนกรกฎนี้เนาะทุกคน 2021 นี่แหละ วันที่ 24 เนาะ ถ้าผู้ใดทันก็มาร่วมได้เด้อทุกคน มาแสดงความยินดีนำน้องชายให้เนาะทุกคน <laughs> ถ้าผู้ใดมาได้ก็ยินดีต้อนรับเนาะ ถ้าผู้ใดมาได้ดีใจ ถ้าผู้ใดมาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิย่างไป แล้วก็สิพาทุกคนไปชมการแต่งหน้า หรือว่าการแต่งตัวอยู่ในสตู อันเขาถ่ายรูปหั้นเนาะทุกคน โอเค สิพาไป ทุกคน ตอนนี้เฮาก็ออกมานอกแล้วเนาะทุกคน แล้วก็นี่ทางเมืองสิงห์ อันนี้เป็นทางหลวงเลย ทางเส้นใหญ่ เส้นทางใหญ่ <laughs> ตอนนี้เขาเจ้ายังบ่ปูยางเทื่อเนาะ เพราะว่ากำลังแปลงทางอยู่เนาะ ກໍຊິປະມານນີ້ ດິນແດນຢູ່. ເທຸກຄົນ ຮ້ານສະຕູດິໂອ ຫຼືວ່າຮ້ານຖ່າຍຮູບຂອງອ້າຍເພິ່ນເນາະ ຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ຖ້າຜູ້ໃດທີ່ຊິຈັດງານ ຫຼືວ່າແມ່ນຫຍັງຕ່າງໆເນາະທຸກຄົນ ມາຖ່າຍຮູບຢູ່ນີ້ໄດ້ເດີ. ແນ່ ທາງໃນກໍຊິປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຄືວິທີການໃສ່ໝວກອາຄາເນາະ ມັນຈະມີຫຼາກຫຼາຍຂັ້ນຕອນ ຫຼາຍສຸດໆເລີຍ. ແລ້ວກໍມີວິທີການເອີ້ນຂອງເປັນແບບພາສາອາຄາເນາະ ບໍ່ມີພາສາລາວເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍຢູ່ໃນຫົວນີ້ມັນຈະໃສ່ແບບເງິນປະມານ 10-20 ລ້ານເນາະທຸກຄົນ. ຢ່າງໜ້ອຍກໍຕ້ອງແມ່ນ 15 ລ້ານ ຫຼືວ່າ 20 ລ້ານ ເຂົາເຈົ້າໃສ່. ອັນນີ້ເປັນເງິນແທ້ໝົດເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ເງິນແທ້ເງິນໝານຂອງອາຄາ ເຂົາເຈົ້າຕີເອງເລີຍ ເຮັດດ້ວຍອາຄາເລີຍເນາະທຸກຄົນ ຕີເອງ ແລ້ວກໍມາປະດັບໃສ່ເປັນໝວກອາຄາແບບນີ້ເລີຍທຸກຄົນ. ເບິ່ງ ອັນນີ້ເປັນຮູບຂອງເຂົາເຈົ້າທີ່ຖ່າຍແລ້ວ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ມາເອົາ. ມັນຈະມີຮູບຫຼາກຫຼາຍ ນີ້ ງາມ ເປັນຂອງເຂົາເຈົ້າເດີນີ້ນະ. ໂອ້ຍ <laughs> ເຂົາຕັ້ງແບບອັນນັ້ນ ກໍເລີຍບໍ່ເຫັນດີ. ດຽວເຮົາຊິບຸກອັນຢູ່ສະຕູດິໂອຂອງເຈົ້າຂອງຮ້ານກັນເນາະ. ກຳລັງຖ່າຍຢູ່. ຄົນຫຼາຍແທ້. ວ້າວ ງາມ.
ໂອເຄ ໜຶ່ງ ສອງ ໜຶ່ງ ສອງ ໜຶ່ງ ສອງ
ຂຽວແຫ້ງໝົດແລ້ວ. ເບື້ອງຫຼັງການຖ່າຍຮູບເວັດດິ້ງ. <laughs> ອັນນີ້ຄືມືກ້ອງສຸດຍອດ.
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ເອົາລົງໄປ ເອີ ຍິ້ມເດີ ສອງ ບິດໜັງມາເລີຍ.
ໂອ້ ບໍ່ຕ້ອງເອົາໄປກໍໄດ້ ເອົາແຕ່ໜ້າໄປ.
แล้วก็จะเก็บทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย
ดารา ดารา ดาราค่ะ <laughs> นี่มีดาราหลายได้อยู่นี่นะ นี่ เต็มแต่คนงามๆ นะคะ งามอีก
เอาคุณแม่ นางเป็นธรรมชาติเลยนะ เจ้าสาวยิ้มหลายๆ
เขียวแห้งหมดแล้ว <laughs> นี่คือเบื้องหลังการถ่ายรูปเวดดิ้ง มวยบ่
ต้องฮักหลาย
<laughs>
เจ้าบ่าวหอม หอมหน้าผากเจ้าสาว
พู้นน่ะ เอ้ย เอ้ย อ้าว <laughs> คุณ
เจ้าสาวเลิกตาต้องเจ้าบ่าวเด้อ
<laughs>
บ่ต้องเอาหัวไป เอาตาไป เฮ็ดโตซื่อๆ ยับเข้าแถม
ยืนโต๊ะขึ้น ยืนโต๊ะขึ้น หอมแก้มเลย
หอมเลย หอมเลย บ่เป็นสัง
เมียตัวเองเนาะ เออ คักหลาย
เจ้าสาวมาแล้ว เจ้าบ่าวมาแล้ว
นี่ดีแต่นี่ปีใหม่ อันนี้เนี่ย
เปลี่ยนท่าถ่าย
เบิ่งกล้องเด้อ
เบิ่งกล้อง ยิ้มเด้อ
หนึ่ง สอง
เออ
บ่ต้องเอาลงกัน เออ เออ เฮ็ดจั่งนั้นก็ได้
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
เจ้าบ่าวเป่า เจ้าบ่าวเป่าแล้ว
โอเคแล้ว
เออ
โอเค ยืนโต๊ะนี้นะ เจ้าบ่าวยืนโต๊ะนี้นะ
เออ
เจ้าสาวยิ้ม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 
มือกล้อง
หนึ่งสอง หนึ่งสอง เจ้าบ่าวมาแห้ง
อันนี้คือผู้ที่มาถ่า ถ่ายรูป <laughs> ถ่าจนเมื่อยหมดมื้อหมดมื้อ เดี๋ยวนี้ก็จักโมงแล้ววะ 6 โมงแล้วนะ 6 โมงแลง เบิ่งไหม <laughs>
บ่มีเงินนี่เจ้า บ่มีเงินนี่เจ้า
เนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้เฮาก็ออกมานอกแล้วเนาะทุกคน หลังจากถ่ายเวดดิ้งสำเร็จหมดแล้ว เฮาก็พากันกลับเฮือน นี่คือน้องสาว
ฮัลโหล บ๊ายบาย กลับก่อนเด้อ
ถ้าใผที่อยู่ใกล้ก็อย่าลืมมาร่วมงานเด้อทุกคน วันที่ 24 เดือนกรกฎนี้เนาะ ที่เฮาสิจัดขึ้นเนาะทุกคน พากันมาเด้อ แล้วก็ขอบใจที่คนเข้ามางานเนาะ <laughs> แล้วก็ผู้ที่แบบอยู่ไกลบ่สั่งมาก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคน โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะทุกคน